สวัสดีครับ มาพบกับ พังแม่เจี๊ยบครับ ทางช่องพังศรีจันทร์คนสวยครับ แม่เจี๊ยบก็ถูต้นไม้ คัน คงคันครับยุงกัดเมื่อคืน ฮะ นะครับแม่เจี๊ยบของเราได้ถูต้นไม้แล้วครับ จะเดินไปไหน ถอย จากเที่ยว ไปให้แม่เจี๊ยบได้เดินกิน หญ้าอะไร ไปตามทางครับ ก็ไม่ค่อยเป็นแรงครับ ประมาณ 3 วัน 4 วันก็หายแล้วไม่เจ็บ จะไม่ขาแข็งเหมือน ช้างเชือกเล็กนะครับ ถ้าช้างเชือกเล็กๆกำลังเคยเป็น ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบเงี้ย 3-4 ขวบอย่างเงี้ย ก็จะขาแข็งครับ ขนาดศรีจันทร์เป็นศรีจันทร์ขาแข็งเลยครับ แข็งแต่ขาหลังแต่ไม่จะไม่แข็งครับไม่เจ็บเป็นบ่อยแล้ว ก็เลยปรับตัวได้ครับ ถ้าเป็นแรกๆก็จะขาแข็งเลยครับ เล็กๆหรือว่าอะไร กินหญ้าครับ <laughs> หรือผ่านน้ำมะขามเทศขูดหัวเลย เจี๊ยบ เร็วมานี่ มา ไปไม่ได้เอาครั้งมะขามเทศอยู่บนหัว กิน มา กินหญ้าดีครับ ก็จะสตรีมสดก็ ถ่ายลายนอนไม่ได้ถ่ายเป็นแต่ลายยังได้แต่ลายยังครับ หอมไหม ฮะ ชอบกินหญ้าอย่างนี้ครับหญ้ากินยากๆหญ้าสั้นๆ มา ทำอะไรอ่ะ นี่ตรงนี้นี่หญ้าเยอะนะ นิ่งเรียบร้อยมากแม่เจี๊ยบ ศรีจันทร์ก็ จะให้เป็นแบบแม่เจี๊ยบแหละ เรียบร้อยไม่เกเรไม่ตื่นไม่วิ่งอะไรง่าย อ้าวอะไรอ่ะ อ๋อ อะไรก็ หลายอย่างมาแล้วก็ นี่ฝนตกแล้วเหรอ ฝนรินแล้วครับตอนนี้ ยังได้ถ่ายไม่นานมั้งครับ ฝนรินแล้ว งั้นก็ นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปให้ดูตอนเย็นเลยกันแล้วกัน ตอนนี้ แม่เจี๊ยบของเราก็ได้นอนนะครับ มาถ่ายดูครับ นอนอาบแดดครับโอ้โหเหมือนฝรั่งเลย ถ่ายนานไม่ได้ครับไม่อยากรบกวนเขาเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเขาลุกเขาตื่น ขึ้นครับ ดูสิครับเขาเปิดตาหนูช่วงขึ้นอีก <laughs> ครับ นอนอาบแดดนะครับ แม่เจี๊ยบนอนอาบแดดแล้ว ตอนเช้าดูทำท่าเหมือนฝนจะตกแต่ตอนเที่ยงมา ไม่ตกครับ อ๋อ เมื่อกี้มีซีมาหาด้วยครับ ที่จากโคราชเลยไปเจออยู่บ้านพลอยทองครับ พอดีไปเขาไปบ้านพลอยทองเจอพี่ก็บอกนี่เห็นตัวจริงหรอกว่าในคลิปอีกเขาว่าอย่างนั้น ก็ขอบคุณครับ ถ่ายน้ำไม่ได้ครับ เขาไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวกลัวเขาจะตื่นครับ ตอนนี้ก็ ยืนตากแดดนี่ครับ กลัวเขาตื่นให้เขานอนไปครับ บางทีเขาเปิดตาปิดตาเปิดตาปิดตา แต่เขานอนอาบแดดอย่างนี้ครับ ครับ เขาไปแก้ไม่ได้ครับ ถ้าน้องเสียตัวใจเย็นนะครับ ถ้าเขาก็เลย นอนพึ่งแดดนะครับ สักพักคงตื่นแล้วมั้งครับ ในเจ้าของเรา เดี๋ยวเราไปดูศรีจันทร์ดีกว่า ครับทางนั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่อยากเข้าไปรบกวนเขาเดี๋ยวกลัวเขาจะตื่นครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอพลายทองนะครับวันนี้ พลายทองจะเป็นช้างของแผ่นดินแล้วครับ จะเอาไปมอบให้แก่องค์การสวนสัตว์ แต่งตัวจะแต่งตัวว่าครับ
กินน้ำยัง
ไปดูแม่หน่อย น้อยหนากินน้ำครับ เพื่อเลือให้แม่น้อยหนากินน้ำอ่ะกัดสายบ่เป็นวะ
เนาะบ่เป็นเนาะ
มีเยอะไก่กินในงู
บ่แม่นสร้าง บ่แม่นสีจันทร์เนาะ
มัน มานี่พูดนำอะไรก็อยู่
ไม่ใช่สีจันทร์เนาะกินน้ำ
อะไรคะ
ไม่เป็นสีจันทร์เก่งเนาะน้อยนากินไม่เก่ง
ประชดหรือเปล่าคะ ประชดหรือเปล่าคะ
น้อยนาไม่เก่งครับกินสายยางไม่เก่งครับ
นี่เนี่ยกัดเลยศรีจันทร์กินสายยางน้ำเลยแล้ว กินน้ำมาพ่อกัดสายยางพ่อ
โอ้ลืมขึ้นไปเอาหญ้าตัวนี้
เอ้ยหยาแจกเด้อมานี่ ย่าเขาแจกจ้า ผมแสงสักหน่อย
โอ้เรียนขึ้นว่าหญ้าจะเข้ากันนะ
นี่พลอยทองครับ พลอยทองอยู่กับแม่น้อยหนาวันนี้ แล้วนะ อยู่ พลอยทองมาเนี่ย มา เนี่ยมาเลยพลอยทองมาเลยครับ
สีจันทร์คนสวยพ่อแอบพ่อแอบพี่มาลงมาพี่ มา กินบ่น้ำนะ พี่ เอามา นี่เอา มา กินบ่กินเยอะ
เมื่อกี้เจอ FC ที่รู้จักผมนะว่า ตัวจริงหลอกกันในรูปอีกเข้าไว้
ผู้ใด
มันจะ FC เจ้าเลยเมื่อกี้ดิ
ถือใจเลย
ที่มาจากโคราชดิ
แน่นอนเลย
ว่าตัวจริงหลอกกันในรูปอีกเนาะ
เฮีย
เห็นบ่ครับมันลอยหลีบ่ เอา พลอยทองมากินน้ำนะ พลอยทองมากินน้ำนะ คือมากินล่ะ
ควาญเอ็มไม่รอแล้วใครจะรอครับ
โพลือหล่อครับ โดนเลือกได้ อาคาเลยอาคาไปใส่อาคา ลูกไส้ไปใส่ลูกไส้เจ้าน้ำไหม สุแม่น้อยหนาดึงกินหมดเลย มันนายสาวมาส่งมานี่บ่
ไปซื้อกินเสียว่าสร้าง
บ่
ศรีจันทร์นี่ไม่เคยได้กินต้นสับปะรดสักทีครับเจ้าของเลี้ยงไม่รู้ยังไง
กิน กินอยู่กินอยู่
ไม่ให้กินสักทีเลย
มียังจะไม่ได้กิน
ไม่เชื่อ
ไปเบิ่งว่า เมาน้ำเสือ
โอ้ยเอาหน้าเสือ
มาเอาน้ำซีโอเนาะ
เอาน้ำซีโอ
เขา บอกโทรบอกคนเนาะ ให้มาบังนาเด้อสิลงมาได้ไหมอ่ะ อันนี้อาจ บัวปันบ่กินเนาะ บัวปันบ่กินบักนัด เฮ้ย มันเป็นยังไงน้อยหนาโอ้ โอ้ย น้อยหนาทำอะไรครับของลูกเหรอครับ สงสัยน้อยหนาของลูกครับ พลอยทอง อย่างน้อย ดูพลอยทองกินต้นสับปะรดครับ โอ้โหทำอะไร เวียงขี้ดินออกครับ เหยียบมันก็ กินใบครับ จะกินหน่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นี่จะส่งมอบพลอยทองเป็นช้างของมันนะครับ โอนอะไรครับ โอน อะไร เรียกว่าอะไร โอนทะเบียนของช้างครับ เป็นช้างของแผ่นดินนะครับ ขอบคุณ FC มากๆครับที่ เขาให้กำลังใจครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องพังศรีจันทร์คนสวยครับ ขอบคุณครับ